เวลา แปดนาฬิกา
เห็นลำไย ในตะกร้า น่าทานนัก อร่อยนัก สักเท่าไร ใครรู้หนอ ผลกลมโต มโหฬารคงหวานพอ อยากจะงอ ขอแม่ค้าเข้ามาชิม สวัสดีเจ้า ผู้เข้าประกวดหนูน้อยลำไยละปูนออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่น เอ สิบเจ็ด น้องจีจ้า เด็กหญิงรุ้งระดาปันสีทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนช่องฟ้าชิงเซิงวานิชบำรุง มาจากจังหวัดละปูน เทศบาลตำบลบ้านที่ส่งเข้าประกวดเจ้า ยินดีเจ้า เนื่องด้วยจังหวัดละปูน เป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูก และสร้างผลผลิตลำไย มาเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งแต่สมัยอดีตรัชกาลที่ห้า จังหวัดละปูนจึงเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เพื่อผลผลิตลำไยสูงสุดในประเทศไทย จังหวัดละปูนจึงได้สมญานามว่าเมืองแห่งลำไยเจ้า และเมื่อได้ยินชื่อลำไย ใครๆก็ต่างวาดฝัน ถึงรสชาติอันหอมหวานเนื้อฉ่ำๆ แถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่อย่างใดนั้น น้องจีจ้าก็อยากจะแนะนำว่าบ่ควรกินลำไยนักล้ำไป เพราะจะทำให้เกิดอาการร้อนใน เกิดแผลในช่องปาก ดังนั้นจึงกินแต่พอดีนะเจ้า